ถ้าอยากจะสัมผัสว่าทีมแพทย์กับพยาบาลลำบากขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะก็ต้องมาลองสวมชุดปลอดเชื้อหรือว่าชุด พี พี อี พร้อมกับสวมหน้ากากอนามัยเต็มรูปแบบเลย แล้วก็เต้นร่วมกับคุณหมอแบบนี้ จะได้รู้กันเลยค่ะว่าทั้งเคลื่อนไหวไม่สะดวกแค่ไหน แล้วก็ต้องหายใจไม่ออกด้วย นี่เป็นรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อแปลเป็นภาษาไทยว่าแสงสว่างของพวกเรานะคะ งานนี้ก็ได้ไอดอลชื่อดังของจีนค่ะ อย่างแจ็คสันยีหนึ่งในสมาชิกวง ที เอฟ Boys มาร่วมรายการด้วย ซึ่งเนื้อหานะคะยังเชิญทีมแพทย์ค่ะมาเล่าถึงประสบการณ์การต่อสู้กับโควิด สิบเก้า เพื่อให้นักร้องหนุ่มสัมผัสกับความรู้สึกของเหล่าคุณหมอด้วย
嗯，
内层的手套。
那层手套。
หลังจากรายการนี้ออกอากาศไปค่ะเหล่าบรรดา follower ของแจ็คสันนะคะกว่า แปดสิบ ล้านคนในเว่ยป๋อก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ส่วนใหญ่ค่ะบอกว่านักร้องหนุ่มทำให้พวกเขาเข้าใจว่าคุณหมอต้องทำงานหนักแค่ไหน นอกจากนี้ยังรู้สึกขอบคุณที่เหล่าคุณหมอเสียสละเพื่อปกป้องพวกเราทุกคน ซึ่งผู้ผลิตรายการค่ะบอกว่าการนำไอดอลคนดังที่ได้รับความนิยมมาร่วมรายการ นอกจากจะทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เข้าใจการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์มากขึ้น ยังเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาในการทำเพื่อส่วนรวมต่อไปด้วยค่ะ
非常不容易。